คุ้มทุก
อะไรพิง
อย่าลืมนะคะคุณผู้ฟังที่ใช้ dtac เติมเงิน
เขาจะปาดคอพิงนะ
ความคุ้มค่ารอคุณอยู่ อย่าลืมกดดอกจัน 103 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกค่ะ
โตขึ้นเป็นไรโตขึ้น
ชี้อะ หลาดเขาจริง
อืม
ไปให้สูงๆได้ปะ
ใครสวยเนี่ย ใครสวย
พิงไง
พิงสวยเหรอ
ใช่
สวยยังไงฟันก็หลอ
เพื่อการเกษตร ระบบไฟฟ้าเพื่อการเกษตร พร้อมให้คำปรึกษาและออกแบบระบบโซลาร์เซลล์ติดตั้งโดยทีมช่างที่ได้รับใบรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประสบการณ์มากกว่า 15 ปีการันตี วรวุฒิเซอร์วิสเซ็นเตอร์ สาขา
วรวุฒิ
ตั้งอยู่เยื้องตลาดสดตำบลบ้านกลาง สาขา 3 อยู่เยื้องสถานีตำรวจตำบลกุตาไก้ สะดวกที่ไหนไปใช้บริการที่นั่น ทั้งสองแห่งใช้หมายเลขโทรศัพท์เดียวกัน
ร้องเพลง
081 954 8514 ขอย้ำ 081 954 8514 นึกถึงแอร์บ้าน นึกถึงระบบโซลาร์เซลล์
ใครสวย ใครสวย
ทีมช่างที่มีฝีมือมาตรฐาน
ใครสวยที่สุด
นึกถึงวรวุฒิเซอร์วิสเซ็นเตอร์
ใครสวยที่สุด
แน่นอน
เป็นพิง
ใช่พิงเหรอ
ใช่
วันนี้พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยไปเลือก ไปเลือก เลือก 4000